อ่ะสลับมาดูเรื่องของค่าไฟบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้หลายคนตกอกตกใจที่มีกระแสข่าวออกมาบอกว่าให้เตรียมรับแรงกระแทกให้ดี เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสิ้นปีนี้
อืม
ไตรมาสสุดท้ายค่าไฟจะแพงขึ้นอีก
หก บาท
เออถึงขั้นถ้าแพงสุดคือ
โอ้
หก บาทนะครับแต่ผมเคยบอกแล้วว่าท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวจะมีภาคการเมืองเข้ามาอุ้ม
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกว่ามันไม่ได้
ยอมไม่ได้
ถ้าค่าไฟมันสูงขนาดนั้นประชาชนจะอยู่ยังไง สุดท้ายมีการพูดคุยกันในคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็ต้องรอดูว่าวันนี้ทางกระทรวงพลังงาน จะเสนอที่ประชุมครม.บอกว่าขอให้ตรึงค่าไฟเอาไว้ที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์เท่าเดิมก่อนนะครับท่านผู้ชมครับรายงานข่าวระบุว่าคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับว่าให้ตรึงค่าไฟงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม หกเจ็ด ก็คือไตรมาสสุดท้ายไว้ที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนะครับเท่ากับค่าไฟงวดปัจจุบันนะครับซึ่งอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย เพื่อช่วยลดค่าครองชีพประชาชน แล้วก็ลดต้นทุนผู้ประกอบการโดยการเสนอตรึงค่าไฟในครั้งนี้มาจากการที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเร่งรัดให้คุณพีระพันธุ์นะครับหลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ประกาศแนวโน้มค่าไฟงวดสุดท้ายของปีนี้แตะที่ระดับ สี่บาทหกสิบห้า จนถึง หก บาทต่อหน่วยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีการเปิดรับฟังความเห็นผ่านทางเว็บไซต์ของกกพ.ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้เพื่อประกาศใช้วันที่ หนึ่ง กันยายนก็คือค่าไฟงวดสุดท้ายของปีนะครับทำให้รัฐบาลถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับถึงการเพิ่มภาระประชาชนและภาคเอกชน ขณะที่กระทรวงพลังงานมีเพียงคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงานที่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาลดค่าไฟฟ้างวดใหม่ หลังจากนั้นคุณคุณพีระพันธุ์นะครับได้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ว่าจะเร่งหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรึงค่าไฟก่อนจะได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนความคืบหน้าเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลบ้างนะครับที่จะครบกำหนดกรอบราคาไม่เกิน สามสิบสาม บาทต่อลิตรในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเบื้องต้นทางสำนักงานบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือสกนช.จะเสนอไปยังคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.นะครับที่มีคุณพีระพันธุ์เป็นประธานให้พิจารณาแนวทางการปรับขึ้นราคาดีเซลแบบทยอยขึ้น หนึ่ง บาทต่อลิตรทำให้ราคาปลายทางไม่เกิน สามสิบสี่ บาทต่อลิตรนะครับเพื่อรักษาสภาพคล่องให้กับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ปัจจุบันณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมฐานะกองทุนเนี่ยติดลบอยู่แสนกว่าล้านบาทแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันเนี่ยติดลบ หกหมื่นสี่พัน กว่าล้านนะครับแล้วก็บัญชีก๊าซ แอล พี จี ติดลบ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อว่าที่ประชุมครม.จะมีการหารือแนวทางเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลหรือไม่เพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นทุนพลังงานที่หลายฝ่ายกังวลนะครับเพราะว่าภาคขนส่งก็สำคัญ ขณะที่แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยนะครับว่า ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล นายกเศรษฐาจะแถลงรายละเอียดเรื่องของโครงการเรือธงอย่างดิจิทัลวอลเล็ตนะครับรวมถึงชี้แจงรายละเอียดการลงทะเบียนวิธีการใช้แอปจ่ายเงินกลไกการตรวจสอบสิทธิ์และกรณีต้องการโต้แย้งสิทธิ์หรืออุทธรณ์นะครับเบื้องต้นรัฐบาลจะเปิดลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปทางรัฐในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ตามที่ประกาศไปโดยมีเวลาในการเปิดลงทะเบียน สี่สิบห้า วันนะครับ